สวัสดีครับทุกคนเทคนิคอันนึงนะที่ผมว่าเป็นเทคนิคใหม่เนี่ยแล้วคิดว่าเป็นเทคนิคที่น่าจะกำลังจะโดนแบนแน่นอนนะครับก่อนที่จะโดนแบนเรามาลองใช้กันก่อนดีกว่าแล้วกันนะ คือเทคนิคตัวนี้เรียกว่าการใช้ AI ตัวล่าสุดนะครับของ Google ที่เรียกว่าเป็น Gemini 2.0 Flash นะซึ่ง Gemini 2.0 เนี่ยตัวเนี้ยมันทำอะไรแปลกๆหลายอย่างนะสมมุตินะครับถ้าเราลองดูที่ Google AI Studio นะอันเนี้ยเป็น Gemini ที่อยู่หลังบ้านนะเป็น AI Studio ที่ให้โปรแกรมเมอร์หรือใครก็ตามได้ไปทดสอบโมเดล Gemini นะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานได้ฟรี ผมก็เข้าไปง่ายๆนะไม่มีอะไรก็เข้าไป search ได้ตามปกติเลย สมมติผมบอกว่าgoogle.com เนี้ยแล้วก็เข้า Google ไปประมาณเนี้ยแล้วก็เข้าไป search คำว่า Google AI Studio นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยตัวนี้เลย เมื่อเข้าไปที่ลิงก์แรกเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ นี่หน้าจอเป็นประมาณนี้ แล้วไอ้ตัว AI ตัวล่าสุดเนี่ยที่บอกว่ามันน่ากำลังจะโดนแบนเนี่ยเพราะว่ามันทำการแต่งภาพได้พิเศษมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น multi model หมายความว่ามันเป็นโมเดลทาง AI ที่มันไม่ใช่แค่ประมวลผลทางภาษาได้เท่านั้นครับ แต่มันจะสามารถประมวลผลภาพได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆ ให้ดูก่อนทีสมมุติว่าทุกคนมีรูปนางแบบหรือรูปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมหาก่อน ผมอาจจะเอารูปผมก็ได้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ สมมติผมถ่ายเซลฟี่ที่ไหนสักที่หนึ่งหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้นะครับใส่เข้าไปใน Google AI Studio นะ โดยวิธีการใส่นะครับ เราจะไปที่ตรงเลือกตรงโมเดลตัวนี้ก่อน จากนั้นนะพอเราเลือกโมเดลนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Gemini 2.0 Flash Image Generation ซึ่งเป็นตัวล่าสุดของเขานะ ตอนนี้เขาให้เรายังใช้ฟรีอยู่ยังไม่แบนนะครับ เราลองกดเข้าไปดู จากนั้นเนี่ยผมอาจจะลากเอารูปนะ เดี๋ยวหารูปนิดหนึ่งรูปเมื่อกี้ปุ๊บลากใส่เข้าไปที่นี่เลย เดี๋ยวรอน้องเขาโหลดนิดหนึ่งนี่รูปนี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งรูป จากนั้นเดี๋ยวผมไปหา Product ก่อน Product ที่ผมกำลังทำการทำตลาดอยู่นะ ก็คือเป็น Product สารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนนะครับช่วยเรื่องไมเกรนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมก็ถ่าย Product ธรรมดานี่แหละนะ กับจัดฉากจัดแสงนิดนึง แล้วก็เอา Product ตัวนี้มานะ ผมก็จะเอา Product ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่นี่ แล้วผมก็บอกว่าให้ผู้ชายเนี่ยนะ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับที่รูปข้างบนเนี่ยให้ช่วยถือตัว Product นี้หน่อยนะ แล้วผมก็กด run ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาพที่ออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นออกมาแล้วนะครับวิแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าผมนะ เป็นหน้าคนอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นหน้าใครก็ไม่รู้ คล้ายๆหน้าผมแต่ไม่ใช่ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเห็นว่าเขาถือตัว Product เนาะเขาถือตัว Product คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกที ผมลองให้เอารูป เดี๋ยววิธีการนะ ผมลบรูปนี้ออกไปก่อน ผมเอาทั้งรูปผมแล้วก็รูป Product เนี่ยใส่เข้าไปด้วยกันเลย เอาทั้งรูปผมและรูป Product ใส่เข้าไปทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง 2 รูปเลยนะ แล้วก็ใช้ prompt เดิมนะครับ แล้วก็ลองใส่เข้าไปนะ หวังว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะใช้หน้าผมนะ ไม่ไปเปลี่ยนแปลงนะ เพราะโดยปกติครับการใช้ตัวโมเดลที่เป็นรูปมาแล้วนะเป็นไงเร็วมากๆ แล้วลองดูสังเกตดิ คือเฮ้ยมันทำได้อะดำแบบสุดยอดอะ เป็นหน้าผมนะครับ ไม่ได้เป็นหน้าคนอื่นเลยนะ ทรงเดียวกัน เสื้อเดียวกัน แล้วก็ถือ Product ด้วย เดี๋ยวลองดาวน์โหลดมาเปิดให้ดูนะ อ่ะ เห็นไหมครับ ทรงเดียวกัน หน้าเดียวกันเลยนะ ถือ Product อยู่ เห็นไหม แล้วก็ Background เนี่ยผมไม่ได้กำหนดนะครับว่าให้ Background เป็นอะไร เป็น Background เขาก็ใส่ Background สีขาวมาให้ ซึ่งเราสามารถจะทำ die cut อะไรพวกนี้ได้เลย ตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาพยายามทำแล้วมันดีกว่าการใช้พวก Stable Diffusion หรือตัวที่มันเป็น Image Generation อย่างอื่น ตรงที่ว่าถ้าเราใช้โมเดลเหล่านั้นนะครับเขาอะจะไปเปลี่ยนรูปแบบตัวคนเนี่ยออกไปเป็นรูปอื่น เป็นใครอื่น เพราะว่ามันต้องสร้างรูปใหม่ทั้งหมดนะ ตัว Google AI Studio ตัวนี้ที่เป็นโมเดลที่เรียกว่า Gemini 2.0 Flash เนี่ยเขาใช้หน้า based on อะไรเหมือนเดิมเลย แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่ามันอาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นเนี่ยลายของขวดอะไรต่างๆ มันก็อาจจะยังนิ้วเนื้อมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะมากนักนะครับ แต่หน้าผมเนี่ยคือเป๊ะแน่นอนนะเป๊ะแน่นอนนะดูดิมาแน่นอนเหมือนเลยตาเติมหมดเหมือนหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถจะแก้ไขเพิ่มเติมได้นะ สมมติถ้าผมบอกว่าเนี่ยผมบอกว่าเออช่วยเปลี่ยน background ให้อยู่ในป่าหน่อยได้ไหมนะ ก็พยายามลองใส่ข้อมูลเข้าไปดู แล้วก็ลอง run อีกครั้งนะครับ ซึ่งเขาก็จะเอารูปเดิมนั่นแหละ ไปเปลี่ยนสภาพ background ออกให้เป็นรูปแบบตามที่เราต้องการนะเห็นไหมคือผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยอะแค่บอกปุ๊บเขาก็สามารถจะไปตกแต่งอะไรพวกนี้ให้เราเรียบร้อยครับ อ่ะคราวนี้มีตัวหนึ่งที่ผมว่ามันโกงมาก ตัวนี้น่าจะกำลังจะโดนแบนนะครับ สังเกตนะ คืออันนี้ ถ้าทุกคนเข้าไปที่ตัว Stock Photo อะครับ photo ที่เขามันจะมีพวกลายน้ำพวกนี้ อย่างเช่นที่ผมบอกว่าไปที่ Shutterstock เห็นไหมครับ มันจะมีพวกลายน้ำแบบนี้อยู่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาดาวน์โหลดมาใช้สมมติผม save นะ save รูปนี้มาใช้ สิ่งที่ผมได้นะครับ มันก็คือรูปนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นรูปที่ติดลายน้ำเหล่านี้เนาะติดลายน้ำเนี้ยเวลาเราใช้งานก็เอ๊ะจะใช้งานไม่ได้มันก็จะติดลายน้ำถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมเอารูปตัวนี้เข้าไปใส่ใน AI Studio นะ ผมลองสร้างใหม่นะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยปุ๊บอ่ะแล้วผมก็จะเอารูปเมื่อกี้นะ ใส่เข้าไปเลยปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บอกให้เขาอ่ะช่วยลบลายน้ำออกไปให้หน่อย แล้วดูซิว่าเขาจะทำได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ประมาณนี้นะ ผมบอกว่าเออช่วยลบ overlay text ออกจาก image นี้หน่อยนะ แล้วลอง run ดู ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ อ้าวมาแล้วนะครับ ดูนะฮะ ดูแล้วกัน ดูแล้วกัน ดูความเทพของ Gemini AI Studio ตัวล่าสุดนะฮะ Gemini 2.0 Flash Image Generation ดูแล้วกันครับ คุณดูเองผลลัพธ์จากรูป คือผมเชื่อว่าต้องโดนแบนแน่นอนอ่ะ เพราะมันทำแบบ คือเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาจะมีปัญหามาก ๆ แน่นอน คือสังเกตนะครับว่า overlay ตัวอักษรที่เป็นลายน้ำหายหมดเลยไม่เหลือ ดูซูมไปใกล้ๆนะครับ ไม่เหลือ ดูตรงนี้ดูตรงเสื้อเห็นไหมครับ ไม่เหลือเลยจริงๆ แล้วถามว่าเขาลบใช่เฉพาะ overlay ไหมต้องตอบว่าไม่ ตัวโมเดลตัวนี้เขาสร้างรูปขึ้นมาใหม่ครับ แต่ว่าสร้างรูปขึ้นมาใหม่ให้มัน เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ โดยไม่เอาไอ้ตัวลายน้ำเนี่ยออกมา ซึ่งโมเดลตัวนี้มันจะสร้างความปวดหัวแน่นอนนะครับสำหรับการที่วุ่นวายกับทรัพย์สินทางปัญญาเนาะ คราวนี้ถามว่ามันผิดกฎหมายไหมเนี่ย จริงๆผมก็คิดว่าน่าจะผิด แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกแบนถูกอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตอันใกล้นะ แต่ก็อย่างว่าครับ เนื่องจาก AI เนี่ยมันรุดหน้าไปเร็วมาก กฎหมายต่างๆก็อาจจะยังตามไม่ทันนะ แล้วก็รูปแบบหรือวิธีการใช้งาน AI ในรูปแบบต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะมีสารพัดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คนน่ะพยายามจะเอาความสามารถเจ๋งๆของ AI เหล่านี้มาทำในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องทำแล้วอาจจะละเมิดสิทธิทางปัญญาได้นะ ซึ่งมันก็มีปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วแหละตอนที่ AI generative AI แบบเนี้ยหรือ AI ที่สามารถจะสร้างสรรค์งานไม่ว่าจะเป็นงานเขียน งานสร้างรูปสร้างวิดีโอสร้างเสียงเหล่านี้ จะสร้างความวุ่นวายพอสมควรในโลกธุรกิจนะครับ ซึ่ง ลองไปทำดูแล้วกัน แต่ว่าตราบใดที่กฎหมายยังออกมาไม่แน่ชัดเนี่ย ผมเองก็ยังไม่อยากเสี่ยงนะที่จะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ ว่า Google เนี่ยก็อาจจะแบนระบบนี้โดยในอนาคตอันใกล้นะก็หรือเขาอาจจะมีวิธีการทำลายน้ำแบบใหม่ ที่ไม่สามารถหลบได้ก็ได้นะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ลองไปเล่นดูสนุกๆนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ทำอะไรจริงจังเนาะก็ให้เห็นภาพแหละว่าตัว AI ในปัจจุบันตัวนี้มันจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโลกได้มากน้อยแค่ไหนครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ